สวัสดีค่ะ พี่จิ๊บ IEE Thailand ค่ะ เจอหน้าเจอตากันแบบนี้ รู้อยู่แล้วว่าต้องมีโรงแรมมาฝากกันแน่ ๆ วันนี้พี่จิ๊บมีโรงแรมในเครือของ The Ritz Carlton กันมาฝากน้องๆกันนะคะ วันนี้จะเป็นโรงแรม The Ritz Carlton Reno Lake Oconee ที่รัฐจอร์เจียค่ะน้องๆ รัฐจอร์เจียเนี่ยก็เป็นรัฐที่หลายๆ คนต้องเคยได้ยินชื่อนะ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะคะ ว่าได้ยินมาแบบไหนนะคะ โรงแรมนี้ตั้งอยู่ในเมืองกรีนสโบโรข้างทะเลสาบโอโคนีนะคะ อยู่ในพื้นที่ของรัฐจอร์เจีย ซึ่งรัฐจอร์เจียเนี่ยมีประชากรอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านคนนะคะคำว่าจอร์เจียค่ะ ตั้งชื่อตามพระเจ้าจอร์จที่ 2 แห่งบริเตนใหญ่ เพราะว่าที่รัฐนี้เคยเป็นเมืองอาณานิคมของประเทศอังกฤษมาก่อนนะคะ พื้นที่นี้โดย original แล้วเนี่ยเป็นของ native ค่ะ เผ่าเชโรกีนะคะ เมืองสำคัญในจอร์เจียก็อย่างเช่นเมืองแอตแลนตาที่เป็นเมืองหลวงแล้วก็เมืองใหญ่ที่สุดในจอร์เจียนะคะ จอร์เจียเนี้ยเป็นที่ตั้งของบริษัทชั้นนำของโลกนะ อย่างเช่นบริษัทโค้กเดลต้าแอร์ไลน์สำนักข่าว CNN นะคะ เป็นไงคะ คุ้นๆแล้วนะ รัฐนี้มีชื่อเสียงมาจากการปลูกพีชค่ะ ลูกพีชนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงจอร์เจียเนี่ย คนอเมริกันจะนึกถึงพีชเป็นลำดับแรกเลย คงคล้ายๆกับเวลาเราพูดถึงสับปะรดภูแล ทุเรียนระยองนะคะ ก็ทำให้เรานึกถึงได้ อย่างในเพลงของ Justin Bieber ชื่อเพลงว่า Peaches หลายๆ คนเคยได้ยินเนาะ Peaches เนี่ยท่อนแรก Justin ร้องเลย I get my peaches out in Georgia นะ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างดีนะคะ ถึงสัญลักษณ์ของรัฐนี้ ในส่วนของทะเลสาบโอโคนีค่ะ น้องๆ เป็นภาษาของชนพื้นเมืองเชโรกี แปลว่าตาน้ำในเนินเขานะคะ ทะเลสาบแห่งนี้ใหญ่เป็นอันดับ2ของรัฐจอร์เจียนะคะ ซึ่งทะเลสาบเกิดขึ้นไม่ได้เกิดโดยธรรมชาตินะคะ แต่ว่าเกิดจากการสร้างเขื่อนค่ะ ในปี 1979 มีการสร้างเขื่อนขึ้นมา ทะเลสาบแห่งนี้ใช้สำหรับกักเก็บน้ำจากแม่น้ำโอโคนีนะคะ โดยทะเลสาบแห่งนี้มีพื้นที่ 76,890,271 ตารางเมตรค่ะ โรงแรมที่พวกเราจะไปฝึกงานกัน The Ritz Carlton Reno นะคะ เป็นรีสอร์ทริมทะเลที่หรูหราที่สุดในจอร์เจีย มีห้องพักอยู่ที่ 250 ห้องนะคะ โรงแรมนี้สร้างโดย Reno's Plantation ค่ะ จุดเริ่มต้นขององค์กรนี้เริ่มไปตั้งแต่ปี 1810 นะคะ ที่คุณอัมบราม เรโน และคุณพอลลี่ฮาร์เบอร์เรโนสองสามีภรรยาค่ะ เขาได้มาตั้งรกรากริมทะเลสาบแห่งนี้ แล้วก็ซื้อที่ดินเก็บสะสมเอาไว้ค่ะ ต่อมาเนี่ยก็เป็นช่วงจังหวะที่มีการสร้างเขื่อน ทะเลสาบก็เลยเกิดขึ้นมา แล้วก็มีชายฝั่งที่กว้างใหญ่มากนะคะ ก็เลยเปลี่ยนที่ดินเปล่าให้กลายเป็นกิจการอสังหาริมทรัพย์ ก่อตั้ง Reno's Plantation และเขาก็ได้สร้างอสังหาริมทรัพย์มากมายรวมถึง The Ritz-Carlton Lodge ด้วยนะคะ ที่นี่มีสนามกอล์ฟถึง 6 แห่ง มีสนามเทนนิส ท่าเรือ 4 ท่า มีสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะ แต่ว่าต่อมาก็ได้ขายกิจการให้กับบริษัท MetLife นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดบริเวณนี้ในปัจจุบันค่ะ ตัวโรงแรม The Ritz-Carlton ออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ เพื่อให้กลมกลืนกับบรรยากาศป่าสนแล้วก็ทะเลสาบนะคะ รีสอร์ทแบ่งออกเป็น 3 โซนก็คือ Lake Oconee Lake House แล้วก็ Cottage ค่ะ ร้านอาหารมี 11 ร้าน มีสนามกอล์ฟด้วยนะคะ โรงแรมนี้ได้รับรางวัลห้องสวีทสำหรับครอบครัวที่ดีที่สุดในโลกของ Elite Traveler ในปี 2023 ค่ะ ในช่วง winter ก็จะมีการตกแต่งที่สวยงามมากนะคะ ช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นธีมคริสต์มาส แล้วก็ยังมีสนามไอซ์สเก็ต มีแคมป์ไฟให้ลูกค้าด้วยค่ะ ห้องอาหารที่ต้องไปลองนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น Linger Longer Steakhouse นะคะ อันนี้เป็นเสิร์ฟสเต็ก มีซีฟู้ดด้วยนะคะ ห้องอาหาร Amore del Lago เสิร์ฟเป็นอาหารอิตาเลียน มีพิซซ่า แล้วก็มี homemade pasta นะคะ ที่เป็นสูตรอาหารประจำครอบครัวของเชฟองเดรโรเดล่าด้วยค่ะ Gaby by the Lake ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าจะได้ทานข้าวไปแล้วก็ชมวิวทะเลสาบแบบเต็มตาเลยนะคะ ร้านนี้เขาก็จะเสิร์ฟพิซซ่าสลัดแล้วก็แซนด์วิชค่ะ เปิดรับน้องๆในตำแหน่ง Culinary และตำแหน่ง Food and Beverage นะคะ โดยที่น้องๆจะได้ค่าตอบแทนชั่วโมงละ 13 เหรียญ Overtime ชั่วโมงละ 19.5 เหรียญ ที่พักของน้องๆเดือนละประมาณ 450 ถึง 650 เหรียญ การเดินทางไปทำงานสามารถเดินก็ได้ หรือว่าจะใช้บริการรถบัสก็ได้ค่ะ สวัสดิการที่น้องๆจะได้รับก็จะมียูนิฟอร์ม แล้วก็อาหารราคาสวัสดิการพนักงานค่ะ ที่ Lake Oconee นี้ทำกิจกรรมได้เยอะมากๆนะคะว่ายน้ำตกปลาล่องเรือตั้งแคมป์ตีกอล์ฟหรือจะไปเที่ยวใน downtown กรีนสโบโรก็มีนะคะ และที่นี่จะมีทีมเบสบอลที่ชื่อดังก็คือทีม Atlanta Braves แล้วก็ American Football Falcons นะคะ ยังไงก็ต้องไปเชียร์เพราะว่าดังมากๆ พื้นที่นี้อากาศจะอยู่ที่ 2 องศาถึง 32 องศาค่ะ ทั้งปี อากาศก็อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าอากาศดีพอสมควรนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำให้ไปเลยนะ ยังไงก็ต้องไปนะคะ ที่แรก World of Coca-Cola พี่จิ๊บบอกเอาไว้ว่าที่นี่เป็นที่ตั้งของบริษัทโค้กใช่ไหมคะ ก็เลยมีที่เที่ยวที่นี่ด้วย World of Coca-Cola อยู่ที่แอตแลนตานะคะ ขับรถเพียง 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เราจะได้เข้าไปอยู่ในโลกของโค้กนะคะ ก็จะเจอป้ายโฆษณาโค้กในทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ เจอกับ Polar Bear ที่เป็นตัวการ์ตูนของโค้กได้ไปดูครัวจำลองที่เขาคิดค้นสูตรโค้กที่ทุกวันนี้ยังเป็นความลับอยู่นะคะ แล้วก็ไปดูกระบวนการผลิตในโรงงานแบบจริงๆเลย ที่ต่อไป CNN Center and Studio ค่ะ สำนักข่าว CNN เป็นสำนักข่าวที่รู้จักกันทั้งโลกนะคะ ใครๆก็ต้องเคยดู เราจะพาไปดูการทำงานว่าสำนักข่าวแนวหน้าของโลกเนี้ยเขาทำงานกันยังไง หรือว่าน้องๆจะไปเที่ยวที่อื่นๆใน downtown แอตแลนตาก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเมืองใหญ่มากไม่ว่าจะเป็น Georgia Aquarium นะคะ High Museum of Arts Atlanta Botanical Garden ก็สามารถไปเที่ยวได้ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะเข้าไป internship ที่ The Ritz-Carlton Reno Lake Oconee ที่รัฐจอร์เจีย หรือว่าอยากจะไปชิม Georgia Peach แบบสดๆนะคะ อย่าลืมนะคะต้องรีบสมัครช้าไม่ได้เลยนะคะที่ Line @IEE Intern ค่ะ และเจอกับพี่จิ๊บในช่อง YouTube ของ IEE Thailand ได้ใหม่นะคะ พบเจอกับโรงแรมอีกมากมายค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ